เขาล้มข้างหลายพี่น้องเอ้ย แต่ว่าดันได้ ดันได้ดันดีอยู่ครับ สร้างเขา ข้อดีมันก็หลายข้อเสียมันก็มีรถ FM เบอร์ครับ เพราะว่ารถ รุ่นใดละ ถ้าลงสองคันนี่ ถ้าลงสองคันพร้อมกันนี่ความรู้สึกผมน่ะมัน คิดว่า ได้เนื้องานหลายกว่าแยกกันพี่น้อง ปีหน้าที่บ่แยกกันเนาะ ที่ไปพร้อมกันถึงสองคันเลย เมื่อกี้มันได้ แยกกัน ไปคนละเวิ้งกันเลยครับ รถใหญ่เพิ่นก็อยู่พุ่นละพวก ไกลๆพวก ไอ้หนุ่มไวไฟ มาของานจากพวก ผมอยู่ครับ แต่ว่าผมบ่ให้ เวิ้งนี่ไปประมาณ60 ไร่ครับ มาขอเจียวน้ำมาท่านโอ้ยบ่ให้หัวแล้ว แม่นบ่พวกเจ้าว่า ครับ สาขาผมแล้วครับ พอดีเสี่ยแม็กแปดสูบ ก็ถือว่าหูจักคนหลายอยู่ หางานได้เองโดยไม่ต้องพึ่งนายหน้านะ เพราะว่าเจียวกับเจียวอยู่บ้านเจ้าของ เขาก็ถือว่าล่มคักอยู่พี่น้อง4 ไร่ แป๊บเดียวลำลงพร้อมกัน ทีมงานเคลียร์หัวกันนะ ง่ายหลายครับ ไอ้พี่น้องนุ่งก็ สู่กันคักสู่น้ำคัก สู่น้ำเสี่ยแม็กแปดสูบคักครับ ซึ่งใจอยู่ ถึงน้องถึงไอ้ ถึงมูละ ตั้งเป้าไว้ที่2 คันน่ะตั้งเป้าไว้ เฉพาะผมเด้อ ผมตั้งเป้าไว้ที่600 ไร่ ก็ถือว่าบ่มากบ่ไม้ครับแต่ว่า สร้างเท่านะ คนขับ มือหนึ่งของผมน่ะ อู้เอา1,000 ไร่ไปแล้วลูกพี่ท่านโอ้มันบ่ฮอดปานนั้นดอกลูกน้องกันเนาะก็เลยวางที่เว้าหยอกกันดอกล่ะ สร้างเท่าตั้งเป้า1,000 ไร่ แต่ว่าผมเนี่ย600 ไร่ก็ดีใจแล้วนะปีแรก ลงงานครั้งแรก น้องสายเบี่ยงเขาจอดนะมันน่ะ โอ้ไปควัดเอา คันนาบ่ได้ เบิ่งแล้วไปควัดเอาคันนาก็ได้จอด แดดฮ้อนหลายพี่น้อง เกิดได้ไงมากก็เห็นปีนี้ละเกี่ยวเขา ฮ้อนๆน่ะเพราะวันเดือน4 เดือน 5มันบ่แม่นหน้าหนาวนี่พี่น้องมันหน้าฮ้อนนี่เจ้าเขาปีน่ะ สู้ปีน่ะได้ใส่เสื้อกันหนาวใส่กางเกงขายาวเนี่ย ปีนี้น่ะโอ้ย กางเกงขาสั้น หญ้าบาดขาเบิด ฝากบอกอีก ครั้งนะครับ ถ้า อยากเรียนรถรุ่นนี้นะ ความรู้สึกของผมนะ ผมอยากแนะนำให้ เล่นแบบ ผมมีตู้แอร์ดีกว่าครับ เพราะว่า มันดี ประหยัดน้ำมัน ประหยัดน้ำมันหลายกว่ากัน เติมท่อกันนี่ เจ้าสิได้งาน หลายกว่าตู้แอร์ประมาณ 3-4-5 ไร่อะ เคยลองมาแล้ว น้องซ้ายลองปิดแอร์ครับแล้ว เพราะว่า เปิดแอร์น่ะว่าไม่เปิดเกียร์หนึ่งนี่ครับ ทีมงานน่ะเปิดเกียร์สาม แต่ว่าก็ดีอย่างหนึ่ง คนขับบ่ฮ้อนครับ เย็นสบายในห้องแอร์ ถ้าผมเรียกได้ผมก็สิเอาตู้แอร์ให้เก้าละเพราะว่าผมอยากให้คนขับผม ขับแบบมีแฮงนะ บ่ฮ้อนบ่เอ้าบ่คันขาย ครับ ไปเรื่อยๆครับถือว่าบ่ซาบ่ไหวหรอกรอบ 2003เข้าขอบไปแล้วละแถวนี้ ย้อนล้อรถพวกผมนี่ละเข้าจนเข้าขอบ ครับผมฝากกดติดตามช่องเสี่ยแม็ค แปดสูบไว้ด้วยครับ ตอนนี้กำลังเกี่ยวหออยู่กลาง ทุ่งละ ขอบคุณครับ